ชมค่ะ
สวัสดีท่านผู้ชมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดซิมาตามคุณยายเนานะคะ ว่าโค้งสุดท้ายคุณยายเนาได้ฝันบ่นะคะ แล้วก็สิมาถามน้าชิดเบิงน้าชิดเพิ่นกะงวดที่แล้วเพิ่นฝันเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้เลข3โตวนะคะ งวดนี้เพิ่นฝันว่าจังใด เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ ว่าโค้งสุดท้ายของยายเนาได้ตัวใดน้าชิดฝัน มื้อนี้ได้เลขตัวใด ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะท่านผู้ชม จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้นำนะคะ ไปค่ะท่านผู้ชมค่ะไปติดตามรับชมรับฟังด้วยกันเลยนะคะ
ใส่หัวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะคะท่านผู้ชมโอ้ยเฮ็ดตาจังสันเนาะถามยายเนาดีกว่าค่ะท่านผู้ชม พี่น้องถามโค้งสุดท้ายแม่คุณยายเนา อันฝันบ่โค้งสุดท้ายได้ฝันบ่
บ่ได้ฝัน
เพิ่นบ่ได้มาหาบ่
บ่ได้มาหาบอกแต่มื้อแรกแล้ว บอกมื้อแรกแล้วก็คือว่าเพิ่นบอกแล้ว
โอ้เพิ่นบอกแต่มื้อแรก ค่ะ
เพิ่นเลยบ่ฝันอีกเพิ่นก็สิให้ตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นก็เพิ่นสิอันเอา
ค่ะ
นั่นก็เพิ่นสิบ่ฝันเพิ่นสิบอกแล้วล่ะ
เอาหันนี่ยาย
ล่างบนก็ให้ซื้อเอาแล้วจะเฮ็ดจังไดครับ
โอ้
ซื้อกลับไปกลับมาแล้วแต่สิซื้อแล้วเพิ่นบอกตัวนี้เพิ่นบอกอะบอกตรงๆเลยล่ะ
อ๋อ อันเราย้ำความฝันเดิมเนาะคุณยายเนา
นั่นล่ะ
เอาก็ยายเนาอันเราความฝันอันย้ำ ครับโอ้คืออยากสัมภาษณ์เจ๊ตังแท้
ก็ว่ากัน ก็ยังว่าล่ำอันก็ย่ำตัวก็บ่ยังว่าขอนสิแจ้งก็ฝันได้เลขสามตัวเพิ่นมาบอกเนาะ
ค่ะ
ก็มาบอกตรงๆเลยเลยว่า639เจ้าถูกแล้วยายเน่าเพิ่นว่าจังซี่ในความฝันนั่น
ในฝันน่ะ
เออในฝันนั่นเพิ่นว่าเอ้าถูกก็ดีแล้วว่ะอันนั้นก็เพิ่นก็เลยว่า หากจักลางจักบนเพิ่นบอกซำนี่ว่าถูกแล้ว
เพิ่นเจ้าถือแล้วแม่นบ่
ก็บ่จัก แม่นถูกแล้ว มาก็ลุกขึ้นมาก็ขึ้นมาเขียนเลยแหล้วย่าน บ่จำเนาะก็มาเลยแหล้ว
เจ้าเลยไปเขียนอยู่อัน
ไปเขียนอยู่ข้างฝาทางเข้าห้องน้ำก็ไปเลยแหล้วก็
ค่ะ
เขียนไว้แล้วก็ไป เข้าห้องน้ำเลยก็กลับมาก็มานึ่งข้าวเลยมันแจ้งแล้วตี 4ก็บ่ลุกบ่ตื่นเลยแหล้ว
ตามที่คุณยายฝันเนาะพี่น้องเนาะแอดก็บ่เคยเห็นเพิ่นเล่าคักเล่าแหน่เพิ่นว่าโอ้ยฝันคักฝันแหน่แต่ได้ตังเพิ่นว่า
ฝันได้บักคักเนาะบอกใส่หูเลยบอกว่าเลขออกแล้ว
จ้ะ
ยายเน่าเจ้าถือเลขตัวใด639นั่นแหล้วเพิ่นว่าบอกซ้ำนี่ล่ะ
ค่ะ 639เนาะยายเนาะ
แม่น
ย้ำตัวเก่าแม่นบ่คุณยาย
ก็ย้ำตัวเก่าเพิ่นบ่บอกตัวใดอีกซ้ำนี่แล้วเพิ่นก็ไปเลย
หลังจากหันมาก็คือบ่ได้ฝันอีก
บ่ได้ฝันหยังบ่มีหยัง
แสดงว่าสิเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
สิแม่นตัวเพิ่นจังบ่มาบอกอีก
เพราะว่ามื้ออื่นเลขออกเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าตอนมื้อแลงนี่หาเพิ่นฝันหรือบ่ฝันก็จังถ้าฟังอีกเพราะว่าบ่จักเพิ่นเธอเพิ่นมาเข้าฝันนะคันหาบ่มาก็แปลว่าตัวนั้นล่ะ
เธอเพิ่นมาเข้าฝันบ่ อ๋อ ค่ะ
จักสิมาบ่มามื้ออื่นมันสิเลขออกแล้วคันเพิ่นสิให้อีกมื้อแลงเพิ่นก็สิบอกย้ำอีกเบิ่งทรงอยู่เด่น
อันผู้มาเข้าฝันคุณยายคิดว่าเป็นไผ
ผู้ชายก็ว่าแม่นปู่นี่ล่ะมาบอกปู่ทางโค้งนี่ล่ะมาบอกเบิ่งทรง
ปู่พาเฮานี่บ่
ปู่พาเฮานี่ล่ะ มาบอกเพิ่นก็สิบอกแล้วเพิ่นก็สิฟ้าวบอกฟ้าวไปตัวจังได
อ๋อ
บอกห้านั่นขอสองตัวบ่เอาแล้วเลยมานบเพิ่นว่านบว่าขอสามตัวบาดนี้สิเล่นจริงจังเด้ อันถือก็ให้ถือซะเพิ่นก็เลยว่าเอาสามกับสามโหลดเอาให้อีหลี อันจักสิถือบ่ถืออันนี้บ่จักเนาะ
ตอนนั้นเจ้าขอสองโตเพิ่นก็ให้สองโต
เออต่อ ก็ให้สองตัวเลยแล้วเพิ่นก็บอกว่าลางเจ้าของเขาบ่เอา
ตอนนั้นของวดใดยาย
ของวดเลขสิออก12นั่นแหละขอเลยแล้วก็
อ๋อของวด12
แม่นแล้วก็เว้นมาอีกงวดนั่นก็เพิ่นก็บ่ให้เลยเพราะว่าเฮาบ่สนใจเพิ่นแล้วก็มาขอใหม่ได้นี่เพิ่นจะมาให้
อ๋อคือเจ้ามาขอใหม่
เออขอใหม่งวดที่สามนี่ขออีกแน่
ค่ะ
ขออีกแน่คันให้สามตัวก็ กันสิซื้ออีหลีล่ะบาดนี้เลยบอกเพิ่นจังซี่เพิ่นคันเพิ่นบ่ซื้อบัดนี้เพิ่นก็สิสูนอีกแหละ
แสดงว่าคุณยายเน่านี่เคยขอเพิ่นแล้วขอแล้วก็บ่ไปซื้อ
ขอแล้วก็บ่ไปซื้อเพิ่นคือสิสูนคือจังไดเพิ่นจะให้สามตัวอีกก็น่าคันบ่เอาอีกบัดนี้เพิ่นสิว่าจังไดแหละ
งวดนี้เพิ่นก็มาบอกแล้วเขียนให้แล้ว
เขียนให้แล้วแต่ว่าสิเอาบ่เอาก็แล้วแต่อันนี้เพิ่นเขียนให้แล้ว
สามตัวเนาะคุณยายเนาะ
สามตัวเท่านี้ล่ะ
396
396ของเขาสิซื้อ693ก็ว่าไปแล้วแล้วแต่สิคิดเอา
กลับไปกลับมาเนาะค่ะเนาะ
แม่น
ถ้าแม่นว่าจับสองตัวนี่คุณยายมักตัวใดมากที่สุด
โตดเอา ก็ จับสองตัวก็มักอัน633 639
อ๋อก็เอาหมดเลยแม่นบ่
เอาหมดเลย
ต้องไปกลับบ่ค่ะ
แม่น
ไปกลับบ่
ครับ
อ๋อถ้าจับสองตัวคุณยายว่าให้ไปกลับนะคะเพราะว่า396มันก็สิเป็น
สามกับ นั่นล่ะ
3993
นั่นแหละก็สิวางซั่นแล้ว
6336
นั่นแหละ6336 ก็ว่า
บัดนี้มันก็เป็น96พร้อมเด้
96
9669
นั่นแหละ
แม่นบ่ยาย
นั่นแหละถึงสิกลับก็กลับได้ก็ถือ
ค่ะ
กันถือก็เอาแปลว่าถือ
หลานนี่บ่ได้บอกเลขเนาะหลาน
หลานบ่บอกจักเทื่อหลานบ่สนใจเลขแล้วมีแต่ยายแหละ
แต่ มีแต่แตะกอนเคยฝันเนาะ
แต่ก่อนเคยฝันอยู่แต่ว่ามันเล่นเดี๋ยวนี้มันบ่เล่นแล้วแต่ปันไปโรงเรียนมันบ่เล่น
นาซิดฝันบ่นาซิดเดี๋ยวไปถามนาซิดว่าเพิ่นฝัน
เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันตัว
คือได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝัน
ก็เพิ่นว่าเพิ่นฝันตัวว่าพอใหญ่ อันทวดนั่นศูนย์ให้ว่า
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์สิศูนย์เฮ็ดจังไดก็ศูนย์เพิ่นก็ตีใส่0990ผู้เฒ่ามันถือบ่ถือ
แม่นบ่ยาย ผู้เฒ่า0990บ่ค่ะ
นั่นแหละ เพิ่นว่าอันซื้องวดลอตเตอรี่น่ะอันก็ศูนย์ใส่จังซี่ล่ะซื้อลอตเตอรี่เพิ่นเอามาให้สองใบ
ค่ะ
ผัดว่าบ่มีเงินผัดแยกให้เพิ่นใบหนึ่งเอาใบเดียวเท่านี้ล่ะครับเพิ่นว่า
ค่ะ
ค่อยซื้อแล้วถืออีหลี09แล้วเพิ่นก็ได้ เพิ่นว่าคือบ่เอาสองใบรถงวด
อันนี้เราเคยถือกันบ่นั่น
ถือแล้ววังหนึ่งหั่น
โอ
09น่ะเพิ่นถือลอตเตอรี่เพิ่นได้
้
2,000 ตัววังหนึ่ง
อ๋อหน้าซิดนะคะท่านผู้ชมก็เป็นอันแฟนอันคุณยายเน่า
เพิ่นมาบอกคือเก่านี่แหละว่างวดอันโอ้อันแบบว่าศูนย์จังซี่แหละแล้วว่า0990ซื้อเอาโลดเด้อโลดถืออีหลี
ฝันเห็นเฒ่าพ่อ
ฝันเห็นแต่พอมาบอกว่าศูนย์ไสว่ะ
ค่ะ
บานนี้เพิ่นเลยซื้อลอตเตอรี่กับเขามาผู้ดีมื้อนั้นเพิ่นว่าคือบ่เอาโลดครับฝันดีปานนี้สองใบบ่เอาดอกเอาใบเดียวเท่านั้นบ่มีเงินยังบอกเพิ่นอยู่
ถ้าแม่นเอาสองก็ได้สองอันบ่มื้อนั้น
มันแม่นเอาสองก็ได้สองเพิ่นเอาให้แล้วบ่เอามันมีเงินร้อยเดียวมื้อนั้นก็เลยเอา
อันนี้คือเราความเก่าได้พี่น้องว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้แม่นบ่ยายเน่า
เคยฝันแบบนี้ออก09
โอ้ แล้วเลขล่างมันบ่ตอนนั้น
ฝันตัวเก่านี่ล่ะเออฝันตัวเก่า
เพราะว่าคันซื้อสลากกินแบ่งมันถือแต่เลขล่างได้จังสิได้เนาะ
ถือแต่เลขล่างคันซื้อสลากกินแบ่งนั่นได้เลขล่างนี่ล่ะ
อันนี้คือความเก่าความหลัง
แม่น
บัดนี้ความใหม่คืออัน2-3มื้อมานี่เพิ่นฝันแม่นบ่
เออ
ฝันใหม่แต่ว่าเป็นคือเก่า
เป็นคือเก่าว่าศูนย์ใส่คือเก่าว่าพ่อใหญ่ศูนย์ใส่คือเก่า
พ่อใหญ่ผู้เก่านี่ล่ะอีพ่อนี่ล่ะ
แม่นอายุเพิ่นก็เท่าใด ก็คือสิซื้ออายุคือสิซื้ออันเพิ่นศูนย์อันเพิ่นศูนย์ก็แปลว่า09แล้วผู้เฒ่า เพิ่นศูนย์ใส่
จากอายุเพิ่นเท่าใดบุเพิ่นว่า
อายุเพิ่นนั่น85อายุเพิ่น
อ๋ออายุ 85บัดนี้ผู้เฒ่านี่ตีเป็นเก้ามันบ่ค่ะ
แม่น 985ก็สิว่าได้แล้วแต่สิซื้อแล้วเนาะ
แม่นบ่ยาย
9 9 2 9 5บ่
อาจจะเป็นไปได้ค่ะพี่น้อง 985เนาะ
เนาะ 985คือเฮาสิตีจั่งใดแล้วอายุเพิ่น บ้านเลขที่เพิ่นก็221
แต่ว่า อันนาซิดน่ะเคยฝันแบบนี้แล้วก็เลขเคยเข้า
เข้าคันเราฝันยามใดออกเลย09จังซี้
ฝันคือกันเลย
ฝันอันเดียวเลยเราว่าฝันคือเก่าคืองวดก่อนคือมันสิมาตัวเก่าบ่เลขเขาว่า
ก็อันนี้เฮาก็บ่รู้เนาะพี่น้อง
เฮาก็บ่รู้
เพราะว่ามันเป็นความฝันอันเก่าเลขตัวเก่าอาจสิมาก็เป็นได้ก็บ่รู้เนาะยายเนาเนาะ
แต่ว่าเพิ่นฝัน แม่น แต่ตอนเพิ่นฝันหั่นน่ะบ่พลาดได้แล้ว
บ่
ถูก
อันเราเป็นคนฝันบ่อยบ่ยาย
ฝันบ่อยตัวเราตีคิ้ว
ฝันแบบว่าอันได้เลขบ่หั่นนะ บ่เห็นเล่าอันค่อยได้เล่าบ่ค่อย่บอกก็ดอก
บ เราบ่เห็นตัวเลขดอกมีแต่เราตีเอาจังซี้มีแต่ว่าฝันเห็นผู้เฒ่าเราว่าเป็น00990เราตีเอาเอง
แม่นบ่ เดี๋ยวจังไดสิไปถามนาซิดเบิ่งเนาะยายเนาะ
แม่นจั่งไปถามเลาเบิ่ง
ว่าเพิ่นสิเป็นตัวใดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว
นั่นแหละ
จะไปถามนาซิดว่านาซิดฝัน ว่ายังไงฝันแล้วตีเลขเป็นตัวไหน เดี๋ยวก็เสีย
บอก สอง
ฮะ
เราตรงสองงวดแล้วเด้ฝันคิวเด้อเด้สองงวดแล้วเด้เราฝันนั่น
เอาตรงจังไดคุณยาย
ตรงงวดก่อนก็ซื้อ มันออกหยัง59นี่ก็เราก็ฝันได้จับกบเราก็ได้อีหลีเขาบ่ซื้อนำลาวนั่นเด้
ฮะ อันไหน
นี่ล่ะวังหนึ่งหั่นเออเราบ่ซื้อเราบ่ซื้อ
งวดบางยานี่นะ เอาแล้วฝันว่าจังได
จังแล้วเพิ่นบอกว่าฝันได้เลข59ฝันว่าได้ไปจับกบสองตัวเพิ่นเลยตีใส่มียิ่งเป็นสีเพิ่นว่าจับ อันกบก็เป็นเก้าเราว่าเราก็ตีใส่49ก็บ่มีผู้ใดซื้อนำลาวแม่น
549 เอาแล้วฝันได้3ตัวพุ่นติซั่น
โอ้ยก็บ่ว่าล่ะสองตัวนี่ล่ะลาวหักตีใส่มียิ่งเป็นสี
เอากระจับกบบ่
จับกบแล้วว่า
หมูยิงจับกบ
แม่น
คันหมูยิงจับกบมันเป็น4อัน 3ตัวพุ่นเด้อยาย
เป็น เออแม่นอยู่
ผู้หญิงก็4 มือก็ 5กบก็ 9
ผู้หญิงก็สี่แม่นอยู่ แม่นอยู่ นะออกเต็มๆน่ะวังหนึ่งหั่นเฮ็ดจังไดจะว่าน่ะเบิ่งเอาล่ะ
โอ้อันห้ากรบ่นาซิดฝันนั่น
ฝันเกี่ยวรถบ่สนใจไผว่า
โอ้เกี่ยวกับรถอันลูกสาวอีก
เขาก็บ่สนละ เออก็บ่สนใจบ่มีผู้ใดสนใจเราเราก็บ่สนใจแล้ว จังว่าเราก็บ่อยากเว้าแล้วเรื่อง
ถามอยู่พี่น้องแต่เพิ่นเป็นคนที่บ่ค่อยบอกนะคะนาซิดนะคะท่านผู้ชม
บ่ใครบอกคนดอกอันนี้ คันซื้อยามใดก็ถืออยู่เด้ล่ะยามนั้นเราซื้อเอาผู้เดียวเรา
บ่ แล้วเราบ่ค่อยซื้อเลข
บ่ใครซื้อเลขบ่มักเลขเพิ่น
เราแบบว่าหนึ่งเราประหยัดเงิน
เออประหยัด
ถ้าพี่น้องผู้ใดบ่ประหยัดก็ลองเสี่ยงเบิ่ง
แม่นอีหลีลองไปเสี่ยง
เดี๋ยวจะไปถามเราเบิ่งอีกตัวนึงเนาะเจ๊เน่าเนาะ
แม่นแม่น
อ่ะสำหรับตัวเลขของยายเนาแอดมินสิขึ้นตัวเลขให้นะคะสำหรับ ตัวเลขของยายเนาเดี๋ยวจะไปถามตัวเลขของนาซิดก่อนว่าเพิ่นสิได้ตัวใดนะคะเดี๋ยวสิขึ้นหน้าจอให้เนาะยายเนาะ
แม่น
ขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวสิไปตามถามนาซิดต่อนะคะท่านผู้ชม
จ้า สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว พี่น้องเดี๋ยวสิไปถามนาซิดต่อนะคะ ซิดว่านาซิดฝันว่าจังใดก็ค่ะ
ฝันว่าอั่นเฒ่าพ่ออยู่เฮียนนั่นเพิ่นสูญหาย
เฒ่าพ่ออยู่เฮือนใดค่ะ
อยู่เฮียนเฒ่าพ่อพ่อของน้านี่ละ
อ๋อจ้ะ
พ่อใหญ่ทวดนั่น
จ้ะ
เพิ่นสูญจักเพิ่นสูญนี่หยังให้เพิ่นนำไล่อ้อมทงไฮ่ทงนาอยู่ จักเพิ่นสูญหยังสูญ
เพิ่นเสียไปแล้วแม่นบ่นาซิด
บ่แล้วพ่อใหญ่เพิ่นก็ยังอยู่นี่แหม
เอาเพิ่นยังอันอยู่แม่นบ่
ก็อยู่นั่นล่ะเนาะ
โอ้ขอโทษหลายๆค่ะเว้าผิดพี่น้อง
เลี้ยวไปทั่วที่กัน
<laughs> ขอโทษจำผิดคนเนาะเฮ็ดจังใดแล้วแอดมินก็ได้บ่ได้มาดน
ศูนย์เพิ่นศูนย์ให้บาดที่นี่ก็เคยฝันเกี่ยวเพิ่นอยู่สองสามเทื่อ
ค่ะ ค่ะ
อันฝันเกี่ยวเพิ่นเทื่อใดนั่นมันก็เลขออกนำ
เป็นหยัง
ออกของเราอีหลีแล้ว
เพิ่นทุกเทื่อนี่แหม
เอาเจ้าฝันเห็นเล่าเท่าใดเลขออกทุกเทื่อ
เขาไม่ได้ฟ้องฟ้อง
เออ ออก
แต่ก่อนๆเคยฝันแบบใดคือว่าเลขออก
ก็ฝันคือเก่านี่ล่ะฝันว่าเพิ่นสูญให้ล่ะเพิ่นก็ไล่ นำไล่หางเที่ยก็สิฆ่าหางเที่ยก็สิอิหยังจั่งซี้แหม ในความฝันในความสูญของเพิ่นน่ะ
เพิ่น ฝันได้จักมือแล้วนะสิ
อันนี้ฝันได้สองสามมื้อนี่ล่ะ
ค่ะ
ก็ ตีเป็นเลขก็คิดไปว่าเพิ่นก็เป็นผู้เฒ่าก็เพิ่นก็สูญให้เนาะ
ศูนย์
ก็เลยตีว่าเป็น09
อ๋อ
0990
ถ้าผู้เฒ่านี่ตีเป็นเก้าเนาะค่ะ
เออผู้เฒ่ามันเป็นเก้าอยู่แล้วเพิ่นก็ศูนย์มาล่ะ
อารมณ์บ่ดีอารมณ์ศูนย์
เออ
อารมณ์เป็นศูนย์เสียอารมณ์ศูนย์พี่น้องคือศูนย์มีศูนย์กับมีเก้า
มีศูนย์มีเก้า
อันนี้นะสิตีเป็นตัวนี้บ่ค่ะ
ตีเป็นตัวนี้
โอ้ฮักก้อนนี้ที่ว่าเลขมันเข้ามันตัวใด
กับตัวนี้ล่ะที่ก่อนก็ฝันว่าเพิ่นศูนย์ให้คือกัน
ไปยืนก็ไปที่
ศูนย์ละบัดนี้
อ๋อ
ใกล้ลูก
ก็คิดว่าเลขสิออก 09แม่นบ่
บ่เข้าได้
ค่ะ
พอดีจังมื้ออื่นวันที่1 จังซี้เขามาขายลอตเตอรี่ก็เลยถามหาเลข09เขาก็ดีมาให้สองใบเจ้าของก็บ่มีเงินซื้อ
ไม่ไหวแล้ว บินก็ไปที่นะไม่ได้
ก็เลยเอาใบเดียว
อ๋อ
มันก็ออกข้างล่าง09นั่นเที่ยวก็ถือลอตเตอ้รี่
โอ ค่ะ
ก็ได้สอง
ค่ะ
นี่ก็โดนห้างมาแล้วนี่ก็เลยมาฝันเกี่ยวเราอีกนะ
ฝันอีก
ฝันแบบเก่าละ
ฝันแบบเดิมเลยเหรอ
แบบเดิมที่ว่าเราศูนย์ให้อะล่ะ
อ๋อฝันแบบเดิมนะซิดก็เลยตีตัวเลขเป็นตัวเดิมคือเก่าบ่ค่ะ
เออตัวเก่าก็จักว่ามันสิคิวบ่คิวดอกก็ตีไปซื่อๆเนาะ
นาซิด
ถ้าเทียมันใกล้เคียง
ค่ะนาซิดปกติเป็นคนฝันบ่ค่ะ
ฝัน
แล้วส่วนมากฝันแล้วเลขเข่าบ่
เข้าเข้าทั้งช่วงนั้นเข้าประจำเลยเรียกกัน
บ่ อ๋อ
เอาเงินเพิ่นเอาบัตรประชาชนไป
ก็ถือเทื่อละ 10 บาท20บาทเพราะว่ามันบ่ได้ซื้อหลายคือเพิ่น
บอกไปเอาเงิน
เฮาบ่ได้ซื้อหลายเนาะนาซิดเนาะ
เออ
โอ้ยจะได้ติดมันเอาไปเอา
นะคะ ก็แสดงว่าห่างเติบได้นี่จังมาฝันนี่เนาะ
เออกับโม่ไป
ห่างจังมาฝัน
มันลูก
ค่ะ เอาก็สิให้พี่น้องเฮาเสี่ยงโชคไว้เนาะนาซิดเนาะ
เออก็เสี่ยงลองเบิ่งหั่นล่ะเนาะ
อ่ะโดยส่วนตัวก่อนที่ว่าสิฝันนี่ได้มักเลขบ่งวดนี่มีตัวมักบ่ค่ะ
บ่มีเลขมักแล้วก็มักตัวเดียวเท่านี้
บ่มีเลขมักมักตัวเดียวเท่านี้
เออมักตัวนี้เอา
สิเสี่ยงโชคตัวนี้แม่นบ่ค่ะ
คันแม่นเสี่ยงก็สิเสี่ยงตัวนี้
90
9009นี่แหละ
ไปกลับ
ครับ
ไปกลับนำเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาบนหรือล่างนะสิ
มันมากมันจะเป็นลางอะ
เอาเลขนี่ส่วนมากเป็นล่างบ่
จะบอกให้มันกินเด้อไข่ออกบ่หมดมันกินนะ
ฝันยามใดมันสิออกแต่ลางสินะ
อ๋ออันฝันนี่ส่วนมากออกล่างบ่ค่ะ
ออกลาง
เอาอันเพิ่นอายุเท่าไหร่
80กว่าแล้ว84 85แล้ว
เอาแบบชัดๆคือ85บ่
85นี่ละ
อายุ85บ้านเลขที่เพิ่นเท่าไหร่นะสิ
บ้านเลขที่เพิ่น
12 21
21
บ้านเลขที่21อายุ85นะน้าชิดฝัน ตีความฝันก็คือ0ผู้เฒ่าก็เป็น9ก็เป็น9009บ่นะสิ
เออ
วันนี้ผู้ฝันอายุเท่าไหร่ค่ะ
ผู้ฝันอายุ59
ผู้ฝันอายุ59ค่ะท่านผู้ชมค่ะ
เรียกก็เคยออก2-3เทื่อแล้ว 59เจ้าของหังบ่ซื้อจักเทื่อ
โอ้ โอ้
ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณ คุณยายเน่านะคะแล้วก็ขอบคุณคุณอาสิทธิ์นะคะ ที่เพิ่นบอกแนวทางมานะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะโค้งสุดท้ายของยายเน่านะคะ639ค่ะพี่น้องค่ะ ของนาสิทธิ์0990นะคะเพิ่นเน้น90นะคะท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ชื่นชอบตัวเลขของคุณยายเน่านะคะ ก็อยากเสี่ยง3ตัวก็ได้นะคะ2ตัวก็ได้ก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ พี่น้องคะสำหรับตัวเลขแนวทางที่คุณยายฝันคุณยายมั่นใจในตัวเลขหลายหลายนะคะท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้เพิ่นว่าฝากให้แฟนคลับแฟนช่องพิจารณานำนะคะ เพิ่นมั่นใจว่าตัวเลขของเพิ่นเขาแน่นอนงวดนี้นะคะ ผู้ใดชอบผู้ใดมักก็จัดเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ยายเน่าให้นาซิดแล้วก็ให้แอดมินนำแน่ค่ะท่านผู้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะแอดมินจะได้หาตัวเลขโชคลาภเด็ดๆดีๆดังๆมาฝากอีกเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ พี่น้องสุกูสุขคนนะคะ ที่เขามาติดตามรับชมนะคะ ให้โชคๆมันหมานสุกูสุขคนเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 16 สิงหาคม พ.ศ. 2565